และนี่คือร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีเมนูข้าวด้งญี่ปุ่นแบบแน่นๆ มาพร้อมกับเมนูใหม่ที่ไข่เยิ้มๆ ซอสฉ่ำๆ แล้วก็ราคาโดนใจสุดกับร้าน Kofuku สาขาเดอะมอลล์งามวงวาน ตอนนี้เขามีเซตเมนูใหม่สุดอลังการ และเมนูอาหารญี่ปุ่นอื่นๆที่สายกินต้อง love มาถึงขอจัดเมนูเรียกน้ำย่อยอย่าง spicy salmon roll เป็นซูชิ roll ที่แบบแน่นไปทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแซลมอนแตงกวากุ้งทอดราด spicy sauce และนี่เกี๊ยวกรอบที่เขาให้เป็นออเดิร์ฟฟรีเสิร์ฟกันตั้งแต่ตอนมาถึงโต๊ะเลย และนี่คือเมนูใหม่กับเซตอุด้งครีมมิโซะเบคอน top มาด้วยเทมปุระแล้วก็เคียงด้วยเห็ดย่างโชยุแล้วก็เค้กญี่ปุ่น เป็นเซตที่มีความคุ้มแล้วก็อร่อยนัว creamy เข้าเส้นเข้าเทมปุระสุด ปิดท้ายด้วยเค้กญี่ปุ่นนิ่มๆ อร่อย ตามมาด้วยเมนูสุดฮิตอย่างข้าวด้งแซลมอน Galaxy Red และเมนูข้าวหน้าหมูสามชั้นย่างจัมโบ้ หมูสามชั้นย่างโดนไข่แดงแล้วแบบคือจบอะอร่อย หมูมีความหอมซอสเค็มๆนิดๆหวานหน่อยๆเลิศมากแม่ และข้าวหน้าแซลมอนอันนี้นะคือรวมวัตถุดิบที่อูมามิต้องโดน และอันนี้ก็เป็นเซตเมนูใหม่ที่รวมของโปรดเอาไว้ครบกับข้าวหน้าแซลมอนเนื้อวากิวแล้วก็อุด้งกุ้งเทมปุระแล้วก็สลัดผักกระเทียมเจียว เป็นการรวมตัวเมนูที่อิ่มครบต่อด้วยเมนูกุ้งทอดแกงกะหรี่จานนี้ก็ดี แกงกะหรี่เขามีความเข้มข้น กินกับกุ้งทอดแล้วก็ผักดองก็คือจบ และปิดท้ายด้วยเมนูของหวานเป็นพุดดิ้ง3สไตล์มีทั้งคุโรมิสึมัทฉะแล้วก็สตรอเบอรี่เนื้อเขานี่เด้งสุดๆจะบอกว่าอร่อยทั้ง 3 แบบ ส่วนตัวชอบคุโรมิสึมันมีความหอมน้ำตาล ใครอยากกินเมนูอาหารญี่ปุ่นแบบจัดเต็มแบบนี้นะ ตามมาเลยที่ Kofuku สาขานี้ตั้งอยู่ชั้น 5 ขึ้นบันไดเลื่อนด้านหน้ามาก็เจอเลย